นี่ครับก็เป็นการสวัสดีกันตอนยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งย่างชมบรรยากาศครับ บรรยากาศซื้อขายแลกเปลี่ยนโคกระบือครับ นี่ครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็เบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งควายเบิ่งงัวแล้วก็ถามราคานำพร้อมครับพี่น้อง
โอ้ย ยังบ่ถืกที่
นี่ครับ
โอ้ย ตัวไหน
ควายดอน
เอานี้ไปซะ เอานี้โลด เอานี้โลด
ควายดอนควายเถิก
ตัวไหนก็ย่ามัน
อันนี้เพิ่นฮ้องราคาเท่าใดครับ ควายดอนนี่ครับ
กูนี่เพิ่นฮ้อง กูสิไปย่านบ่ว่าแต่มันเนี่ย
ครับตัวนั้นบ่ 24,000 ตัวละ 12,000 นี่ครับ ควายตัวละ 12,000 ครับ พี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับควายตัวละ 12,000 ก็ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ก็สำหรับไผสิซื้อไปเลี้ยงครับ ไผสิซื้อไปเลี้ยงก็น่าซื้อครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ก็สำหรับตัวนั้น ตัวนั้นก็ 12,000 คือกันครับ
โอ้ย คือว่า
อันตัวนี้เพิ่นฮ้องราคาเท่าใดครับ
16,000 ครับ
ตัวนี้ 16,000 ครับ 16,000 ควายตัวละ 16,000 ครับ ก็เป็นควายน้อยงามๆ ครับพี่น้อง เป็นควายน้อยงามๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งราคาควายในตลาดนัดครับ
เอาตัวนี้นำเด้อพอเลย เอาคู่ไปเนี่ย
16,000 นะครับ 16,000 อ๋อ อันนี้เป็นควายเถิก อันตัวใหญ่นี่ราคาเพิ่นเท่าใดครับ
18,000
18,000 18,000 ตัวน้อย
ตัวน้อยเพิ่นฮ้อง 95 ว่า
95
9,500
9,000 9,500 โอ้ย นี่ครับ ควายตัวละ 9,500 ขนาดซื้อไปเลี้ยงนี่ เป็นตาซื้อไปเลี้ยงคักเนาะครับ ราคาบ่แพง ราคาต่ำแฮงควายงัว
พอเลี้ยงอยู่เด้
พอเลี้ยงอยู่ บ่ถึงหมื่นครับ ควายบ่ถึงหมื่น ควาย 9,500 ครับ นี่ครับ น่าซื้อดีครับ นี่ครับ ผมจะพาเบิ่งควายงามครับ นี่เป็นควายเถิกครับ เป็นควายเถิกงามๆ อุ้ย มันคือพี่แท้เนาะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขนาดเลย อันนี้ตัวนี้ราคาเพิ่นเท่าใดก่อนครับ
ฮ้องสาม
เท่าใดก่อน
ฮ้อง 30,000
ฮ้อง 30,000 ฮ้อง 30,000 นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นฮ้อง 30,000 30,000 นี่ราคาต่อรองได้เพิ่นว่า
ต่อรองกันได้
นี่ครับ ต่อรองได้นะครับ เจ้าของเพิ่น
35
ตัวนี้ 35 อ๋อ ตัวนี้ราคา 35 นี่ครับ
มาใน7 เดือน
ตัวนี้ควายเถิกเนาะ ตัวนี้เถิก ตัวนี้เถิกตัวนี้แม่ แต่พอราคาแตกต่างกัน
ได้หรอ
นะครับราคาก็จะแตกต่างกันควายเถิกควายแม่ครับ
นี่อัน
ครับเดี๋ยวผมจะพาเวียน ข้าเบิ่งรอบๆครับ
บ่แล้ว
นะครับเป็นควายเถิก
ขายแล้วเหรอ
เป็นควายเถิกงามๆครับพี่น้อง ครับอันนี้เป็นควายแม่ครับ ตัวนี้35,000ตัวนี้30,000อันนี้เพิ่นอายุเพิ่นสิได้จักปีนี่
โอ้ประมาณปีไป
ปีปลายบ่ทันถึง2 ปี นะครับควายเถิกตัวนี้ก็บ่ทันถึง2 ปีครับ
บ่แล้วมา
นะครับก็น่าจะใกล้เคียงกันครับกับควายแม่ตัวนี้ครับ นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณปีปลายถึง2 ปีครับ
มันคือ
อันนี้ควายแม่ม่านแล้ววะ ประกันทอง แล้วประมาณ7 เดือนแล้ววะ
แต่ละพัน7 เดือน
35
เออ35 ผู้เสียพ่อเลย เราก็ไม่รอดมากแล้ว
35ทองพร้อมรับประกันทองทอง7 เดือนแล้ววะทอง7 เดือน อันนี้เป็นควายแม่ลูก อันนี้เพิ่นห้องเท่าไดเนาะแม่ลูกนี่เนาะ
45ครับ
45
ครับ
45ลูกแม่ราคาต่อรองได้
มีราคาต่อรองได้
เป็นห้อง45ครับ เป็นควายงามๆครับควายแม่ลูก ลูกก็ลูกแม่พร้อม
ครับ แม่ก็ท้อง
โอ้แม่ท้องอีกต่างหาก
แม่ท้องครับ
นี่แหละซื้อสองมันสิได้สามนี่จังหน่อยนี่
ท้องเลยครับ
<laughs> ราคาก็บ่สูงเนาะควายซุมื้อนี้เนาะก็ถือว่าราคายังต่ำอยู่ ราคาต่ำราคาถูกก็สำหรับเหมาะกับสำหรับผู้ที่จะซื้อไปเลี้ยงเนาะ พวกที่หาควายหางัวไปเลี้ยง นะครับ ราคาก็บ่แพงครับเพิ่นห้องแค่เท่าไหร่ก็40,000เท่าไหร่ก็
45,000
45,000ครับ45,000เป็นราคาต่อรองครับ เป็นราคาต่อรองได้ครับพี่น้อง นะครับเป็นควายแม่งามๆครับ ท้องน้ำพร้อมเพิ่นว่าซื้อสองได้สามครับพี่น้องนี่ครับคันถ้าใครสนใจก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ นะครับเป็นราคาควายครับเป็นราคาควายที่ผม หามาให้พี่ให้น้องเบิ่งในมื้อนี้ครับ นะครับเป็นควายงามๆครับ <laughs> นี่ครับเพิ่นก็เพิ่งจะเอามาครับเพิ่งจะเอามาเพิ่นก็เฮาก็เอาลงรถครับ นี่ครับ ก็สำหรับควายน้อยครับ ควายน้อยก็จะค่อนข้างที่จะมีหลายครับพี่น้อง ควายน้อยก็จะมีค่อนข้างที่จะมีหลายครับ ก็เหมาะสำหรับไผที่จะหามาเลี้ยง หาไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งควายน้อยครับ ควายน้อยสองตัวนี่ครับ ควายน้อยสองตัวนี่เป็นควายน้อยงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นควายเถิกครับ เป็นควายเถิก
มาเอา
อันนี้ราคาเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
ตัวละ 13,500 ครับ
ตัวละ 13,500 ตัวละ 13,500 ตัวละ 13,500 นี่ครับ เป็นควายน้อยงามๆ ครับ เป็นควายน้อยงามๆ งามอีหลีครับ งามอีหลี เหมาะสำหรับผู้ที่จะหาไปเลี้ยงครับ ไปเลี้ยง ไปแทกินหญ้ากินยุงครับพี่น้อง แม่ใหญ่ล่ะครับ
แม่ใหญ่นี่ฮ้อง 28,500
28,000
มาน 6 เดือนนะครับ
แม่นี่เนาะ 28,500
ครับผม
แม่นี่แหละครับ
แม่นี่ 3,500 หลักสองครับ
อันนี้ 3,500 นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับควายก็มีแต่ควายงามๆ ครับ ควายงามๆ ก็มาหาเบิ่งหาชมได้ครับ สำหรับผู้ที่อยากจะหาไปเลี้ยงครับ มีเบอร์โทรบ่ครับ
โอ้ย บ่ได้เอามานำ
บ่ได้เอามานำ จื่อเบอร์โทรบ่ได้ อ๋อ คันถ้ามีเบอร์โทรก็สิได้เอาลงให้ครับ กับเผื่อมีผู้สนใจ
แถวหนองงัวนี่ละ
อยู่บ้านโนนงัวบ่ครับ
ครับผม ครับผม อยู่ติดประชาคมหมู่ 3 นั่นล่ะ
อ๋อ เฒ่าแก่เพิ่นอยู่บ้านโนนงัวครับ เพิ่นมาขายทุกวันเสาร์บ่ครับ
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์ครับ ทุกวันเสาร์นี่ครับ คันถ้าไผสนใจก็มาเบิ่งครับ มาเบิ่งควายน้อยครับ มาเบิ่งควายงามนำเพิ่นได้ครับ
งาม
นี่ครับ เพิ่นมาทุกวันเสาร์ครับ คันถ้าไผสนใจตัวใด เทื่อเพิ่นบ่ทันได้ขายหรือจั่งใดก็จั่งมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่อึดดอกครับควายครับ เพิ่นเอามาขายทุกวันเสาร์เพิ่นว่าครับ นี่ครับ ผมพามาเบิ่งควายครับ ควายดอนงามๆ ครับ หรือว่าควายเผือกครับ ตัวนี้งามมีดีครับ เป็นควายเถิกเนาะ แม่นบ่ นี่ครับ เป็นควาย
ได้ 9 เดือนนะ 9 เดือนขวบเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ นี่
เกิดมันเดือนวันที่ 15 พฤศจิกา อีก 2 เดือน 3 เดือนครับ ครบปี 9 เดือน
ควาย 9 เดือนครับ ควาย 9 เดือนงามๆ ครับ อัน
นี่นั่งครับ
ราคาเพิ่นฮ้องเท่าไหร่ครับ
27,500
27,500 ครับ นี่ครับ เป็นคือราคาเพิ่นฮ้องครับพี่น้อง ก็เป็นราคาต่อรองได้ครับ แต่ว่าควายเพิ่นก็งามอีหลีครับพี่น้อง นี่สำหรับผู้ใดสนใจควายงามครับ เป็นควายดอนควายเผือกครับ ตัวฝั่งนี้ครับ
ตัวนี้ 19,500 เลย ควายแม่ 19,500
ตัวนี้ 19,500 บาท
ควายแม่
ครับ เป็นควายแม่ครับ เป็นควายแม่น้อยงามๆ ครับ งามๆ ครับ ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งมาชมเอาครับ นี่ครับ ราคาควายก็ค่อนข้างที่จะยังถูกอยู่ครับพี่น้อง ค่อนข้างที่ยังถูกอยู่ ถ้าใครสนใจครับ สนใจอยากหาไปเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงไว้ได้กินหญ้าครับ ก็มาเบิ่งเอาได้ครับพี่น้อง
หายากของดอน
ควายดอนตัวนี้งามดี ยอมรับว่างามอยู่
ถ่ายให้หมด
งาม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  ยอมรับว่างามอีหลีครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งรอบๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ งามครับ งามครับ คันถ้าใครสนใจก็มาเบิ่งครับ